พิชัย นำพาณิชย์ ผนึกกำลังรัฐ แพลตฟอร์มออนไลน์ยักษ์ใหญ่ 16 หน่วยงาน เดินหน้าคุมเข้มมาตรฐานสินค้า ปกป้องผู้บริโภคและ SME ไทย นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานพิธีประกาศเจตจำนงความร่วมมือในการปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคจากสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานบนแพลตฟอร์ม e-Commerce ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์ม โดยมีนายนภินทร ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ร่วมด้วย ซึ่งจัดโดยกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ เพื่อสร้างความร่วมมือในการกำกับดูแลสินค้าที่วางขายบนแพลตฟอร์ม e-Commerce รวมถึงสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญและความจำเป็นของการไม่ซื้อสินค้าที่ผิดกฎหมาย ซึ่งจะส่งเสริมการทำธุรกรรมซื้อขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม e-Commerce ให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และคุ้มครอง SME ของไทย
วันนี้นะครับตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ผลการดำเนินการก็เป็นประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะครับลดปริมาณสินค้าด้อยคุณภาพลงไปได้เยอะมากนะครับก็ได้ท่านนภินทร ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ดำเนินการและท่านอรมนและก็ท่านเก๋นะครับท่านอาราดาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเราเองก็ได้ดูแลทุกเรื่องเพื่อให้กระทรวงพาณิชย์เราต้องทำทุกอย่างนะฮะทั้งเรื่องในประเทศต่างประเทศทุกอย่างดำเนินการกันไปอย่างนี้ครับเราเองวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่เราพูดมาก่อนนะครับเรื่อง notice and take down ก็คือการเห็นว่าถ้าสินค้าในออนไลน์อะไรก็ตามใน e-commerce เนี่ยถ้าได้คุณภาพหรือไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะแจ้งและให้เขาเอาลงเลยอันนี้คือเรื่องที่สำคัญนะครับเราเองเราต้องการให้แก้ปัญหาเรื่องนี้และทางบริษัท e-commerce ต่างๆก็ให้ความร่วมมือที่ดีนะครับผมเองก็ได้ชี้แจงให้เห็นว่า e-commerce ในอนาคตมันจะโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการดูแลควบคุมคุณภาพของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและควรจะต้องดำเนินการนะฮะเพราะจะเป็นประโยชน์ของเขาเองและเป็นประโยชน์ของประชาชนด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญนะครับเหมือนที่ผมบอกแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในอนาคตที่เป็นอยู่ตอนนี้ผมว่าดูดีมากนะครับเรามีการส่งออก 5.4% เมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็เชื่อว่าน่าจะขยายมากกว่าเดิมอีกนะครับการลงทุนปีที่แล้ว 1.13 ล้านล้านนะครับ การท่องเที่ยวก็มีมากกว่า 30 กว่าล้านคนเนี่ยผมว่าทิศทางเราไปได้ดีฮะแต่ว่าเหมือนที่บอกนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็คือเรื่องหนี้เดิมที่เกิดจากการโตขยายตัวต่ำมานาน ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องหนี้ได้นะครับ ผมเองก็ยังสงสัยว่าทำไมแบงก์ชาติน่าจะต้องให้ความร่วมมือในเรื่องแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเราโตเกิน 3% แน่ปีนี้นะครับ ไม่ทราบว่าผู้ว่าก็บอกจะ เหลือแค่ 2.9 ไม่เกิน ผมเองก็สงสัยว่าทำไมท่านจะต้องมาให้ความคิดเห็นที่สวนกับรัฐบาลด้วยนะผมเองท่านเองต้องส่งเสริมให้มันขยายตัวมากขึ้นนะไม่ใช่พูด ไม่ให้กำลังใจกัน ผมเชื่อว่าเกิน 3 แน่ฮะผมยืนยันว่าด้วยข้อมูลที่ผมได้รับการลงทุนที่เพิ่มขึ้นการส่งออกที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะและการที่ผมจะไปเดินทางไปอเมริกาในวันจันทร์เนี้ยก็เชื่อว่าจะได้ผลที่ดีมาให้เกิดความพอใจกัน ตอนนี้เนี่ยมีผู้เจตนา มีความประสงค์จะมาลงทุนกับประเทศไทยมี FTA ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ขอยืนยันนะครับ วันก่อนเจออิสราเอลรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยก็ ที่ดาวอสเนี่ยก็ได้คุยกัน เมื่อวานนี้ท่านก็ส่งเท็กซ์มาบอกว่าอิสราเอลต้องการที่จะ เร่งการเจรจา FTA กับไทยทันทีนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลจากทุกๆฝ่ายเรื่องนี้ UAE ก็อยากทำเกาหลีก็อยากทำแล้วผมเองเนี่ยกลางเดือนก็จะไปบรัสเซลส์นะครับไป EU เพื่อที่จะไปเจรจาให้ FTA กับ EU ให้สำเร็จตามที่ท่านนายกได้ประกาศไว้นะครับ ว่าพยายามปีนี้จะทำให้ EU ให้สำเร็จให้ได้ เราเจรจา EFTA ใน3เดือนได้ EU ก็หวังว่าถ้าทำได้ภายในปี1ปีนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับก็ยังต้องดูว่าจะทำได้ขนาดไหนก็พยายามเพราะว่า 27 ประเทศก็ไม่ง่าย แต่ว่า มาตรฐานของ EFTA มันมีอยู่แล้ว การขยายต่อก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับก็หวังว่าอย่างนั้น คืออย่างนี้ครับ เราต้องเร่งขยายทุกด้านนะครับกระทรวงพาณิชย์เองเรามีหน้าที่ต้องทำให้เศรษฐกิจเรากลับมาฟื้นให้ดีให้ได้นะครับ ผมว่าแนวโน้มก็ยังไปได้ดี ก็อยากได้ความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะแบงก์ชาติเนี่ย ตอนนี้ค่าเงินบาทก็แข็งอีกแล้วนะครับท่านต้องช่วยหน่อย ผมว่า ขอความกรุณานะครับ ไม่ได้มาทะเลาะกับท่านท่านอยากให้ท่านดูเรื่องค่าเงิน ประเทศที่ขยายตัวเศรษฐกิจดีเนี่ยค่าเงินอ่อนหมดนะครับ อันนี้ผมขอยืนยันนะครับ ท่านช่วยกรุณาดูนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่สนับสนุนกันเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เราทำอยู่คนเดียวเนี่ยมันประเทศมันจะขยายตัวยากนะครับ หรือว่ากระทรวงการคลังก็ทำงานเต็มที่นะฮะเพียงแต่ว่า จริง ๆ แล้วเหมือนที่ผมบอกเรื่อง แบงก์ชาติเนี่ยเรื่อง นโยบายการเงินมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตมาก เพราะฉะนั้นถ้าค่าเงินบาทออกมาอ่อนลงมาหรือดอกเบี้ยที่ตกต่ำลงมาเนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการได้เยอะแก้ปัญหาหนี้ที่ผมเคยพูดว่าตอนนี้เศรษฐกิจไปได้ดีมีปัญหาเรื่องแค่หนี้อย่างเดียวนะถ้าเกิดลดดอกเบี้ยลง หรือแบงก์ชาติจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เศรษฐกิจเราจะไปได้ดีมากนะครับ ผมขอยืนยันนะครับเรื่องนี้ครับผม ครับ คือถ้าที่เช็คตอนนี้นะครับคือจากการตรวจสอบเนี่ย 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลงนะครับทั้ง 27% 20% ลดลงมาเรื่อยๆแล้วตกมา 8% นะฮะคือปริมาณการนำเข้าสินค้าด้อยคุณภาพเนี่ยลดลงเรื่อยๆก็ขอให้มั่นใจว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับและท่านนภินทรท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับทั้งท่าน อธิบดีอาราดาท่านอธิบดีอรมนเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อจะควบคุมเรื่องพวกนี้นะครับว่าให้ได้อยู่มาตรฐานแล้วเรามี 17 หน่วยงานที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมทั้งเรื่องอย.นะฮะเรื่องสคบนะฮะอะไรเงี้ยเราก็จะคิดว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับขณะเดียวกันเราก็ให้ความสัมพันธ์กับประเทศจีนผมก็โทรคุยกับทางสถานทูตจีนตลอดนะครับเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นความจำเป็นและเป็นกฎหมายของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเพราะว่าเราเองเราก็ต้องพึ่งการค้าขายกับจีนอยู่เป็นประจำนะครับครับ จดแล้วฮะจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
11 พฤศจิกา
ครับ ครับผม11 พฤศจิกาใช่ครับครับผมฮะครับผม เขาต้องยืนเขาต้องจ่ายภาษีเขาก็ต้องมาทำระบบทุกอย่างเหมือนบริษัทไทยนะครับครับผมครับ เราก็จะประชุมดูคืออย่างนี้ครับเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมเดี๋ยวมีเรื่องใหม่เรื่องอะไรเราก็จะพยายามติดตามเรื่องนี้อย่างตลอดเวลานะครับก็เหมือนที่บอกว่าท่านอธิบดีอรมนท่านอธิบดีอาราดาท่าน รัฐมนตรีช่วยนภินทรเนี่ยท่านรับผิดชอบเรื่องนี้ โดยเฉพาะนะครับเราตั้งหน่วยงานขึ้นมาแล้วมีอีก17หน่วยงานนะฮะก็ทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งศุลกากรอาจจะต้องทำงานหนักนิดนึงเพราะว่าศุลกากรเนี่ยเป็นหน้าด่านแรกเราก็หวังว่าศุลกากรจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับครับ อ๋อเมื่อเช้านี้ทางหอการค้าก็เพิ่งมาเจอนะครับคืออย่างนี้ครับเขาก็ขอเรียนนิดนึงว่าที่ผมที่ไปวันจันทร์เนี่ยก็คงไปพบกับ ลักษณะเป็นเพื่อนฝูงกันมากกว่าคือผมเองก็มีโอกาสรู้จักกับทางผู้บริหารของอเมริกาแล้วก็มีทั้งสสทั้งวุฒิสมาชิกนะครับของอเมริกาเนี่ยที่รู้จักคุ้นเคยกันมานานไปครั้งนี้ก็คงไปแค่ไปนั่งคุยไปนั่งให้ความรู้สึกที่ดีนะฮะแล้วทางสถานทูตอเมริกันก็เพิ่งแจ้งมาว่าเขาได้นัดผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่บางคนให้ได้พบแล้วเราก็มีการไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก่อนเราคงไม่ได้ว่าผมยังเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมานานนะเรามี Treaty of Amity คือไม่มีประเทศไหน ใน ที่ได้รับสิทธิเท่าอเมริกานะครับที่สามารถมาตั้งบริษัทได้เองโดยไม่ถือได้ 100% นะฮะมีประเทศอเมริกาเดี๋ยวประเทศอื่นเขาอยากต้องการนะอย่างญี่ปุ่นก็อยากจีนก็อยากแต่เราให้อเมริกาคนเดียวอันนี้คือความพิเศษของอเมริกาซึ่งเขาคิดว่าเขาได้สิทธิ์จากเราเราก็เขาก็ควรที่จะต้องเหมือนกับเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ของเราที่เรากับอเมริกานี่แต่จริงๆผมเชื่อว่าอเมริกาเขาก็ทราบนะฮะเมื่อวานก่อนก็ได้ไปสถานทูตอเมริกาก็ได้มีการคุยกับท่านทูตนะครับก็ท่านก็ให้ความข้อคิดเห็นที่ดีแนวทางที่ดีผมยังเชื่อว่าโอกาสที่ไทย จะได้ รับการยกเว้นเนี่ยมีสูงนะครับหรือโดนก็โดนน้อยสุดในมุมผมนะครับผมเชื่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมานาน ผมเองเนี่ย ที่ผมพูดเสมอ ผมอยู่อเมริกาเนี่ยปีละ 4-5 เดือนมา 28 ปีนะฮะก่อนเป็นนักการเมืองเนี่ยก็พอเข้าใจวิธีคิดและแนวทางแล้วก็มีเพื่อนฝูงอยู่ที่อเมริกาเยอะ ผมก็เชื่อว่า อเมริกาก็เหมือนไทยครับ ถ้ามองเพื่อนฝูงมีความสัมพันธ์ที่ดีคุยกันได้อะไรกันได้ เดี๋ยวก็หาทางออกที่ดีด้วยกันได้ ก็คงจะต้องเจรจากันว่าอะไรที่เหมือนกับ FTA นะฮะคุณเอานู่นผมเอานี่อะไรที่มันเคลียร์กันได้ เพื่อให้ประเทศมันเดินหน้าต่อไปได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นไปได้ คืออเมริกาเองเนี่ยก็เหมือนกับจีนนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยเราเป็นเล็กนิดเดียว เราเขาไม่ขายเราเขาก็ไม่เดือดร้อนไอ้ส่วนต่างของไอ้ surplus หรือของการ trade surplus เนี่ยมันนิดเดียวฮะถ้ามองจริงๆนะฮะเหมือนกับการค้าจีนเหมือนกันเขาก็มองเราว่าเราจริงเราเล็กเดียวเขามองความสัมพันธ์ที่ดีของระหว่างไทยกับเขามากกว่า อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้คนมั่นใจนะครับ เราเองไม่ค่อยกังวลครับ ผมว่าถ้าเราเข้าไปแสดงเจตนาที่ดี แสดงถึงมิตรภาพที่เราเคยมีกับเขาเนี่ยตั้งแต่สมัยอดีตมาเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องต่างๆก็จะแก้ไขปัญหาได้ครับอ๋อไม่ครับก็ยินดีอยู่แล้วครับคืออย่างนี้ก็คุยกันตลอดครับที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นไงฮะตอนนี้มันยังแค่เข้าไปคุยเข้าไปใช่ไหมฮะสานความสัมพันธ์เข้าไปพบปะพูดคุยว่าเฮ้ย อยู่เข้ามารับตำแหน่งใหม่นะเราก็มานั่งคุยกันว่าอะไรที่คิดถึงไอมั่งนะอะไรเงี้ย <laughs> นะครับอาจจะทำอะไรก็บอกกันก่อนนะมาต่อรองกันมาคุยกันจะเอาอะไรก็มาบอกกัน เพื่อเราจะได้หาทางออกที่ดีได้ใช่ไหมฮะเราไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก่อนที่อยากให้คุยกันก่อนว่าเราแต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับอเมริกากับไทยเนี่ยความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากผมแต่ความรู้สึกผมนะผมเชื่อว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ผมไม่ห่วงเลยนะครับ คนกังวลนู่นกังวลนี่ผมไม่ห่วง ผมเชื่อว่าด้วยการที่เคยอยู่อเมริกามานานและความสัมพันธ์ที่มีกับอเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับผม
นะคะ
โอ้ แหม0%มันเป็นไปไม่ได้นะ มันต้องมีเศษมั่งคือมัน เราก็อยากเห็น0%แต่ บางทีมันก็ต้องมีหลุดมั่งอะไรมั่งนะฮะเหมือนบอกว่ายาเสพติดจะเป็นศูนย์ไหมใช่ไหมมันก็มาอาจจะไม่ใช่ แต่ว่าต้องให้น้อยสุดอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่า
จาก 8%จะเหลือเท่าไหร่ในปีนี้คะจากความร่วมมือ
จาก 8%เนี่ยก็จะเหลือสัก 0.5% นะ <laughs> ให้มีเหลือบ้าง เพราะว่ามันคุมคงหมดไม่ได้นะ
ภายใน 1 ปี
หวังว่านะฮะหวังว่าให้หนึ่งปีเราเหลือแค่นั้น
ค่ะ
อ๋อจริงๆก็ มันมีทุกอย่างนะฮะเราก็ต้องดูทุกอันนะฮะเราไม่คงไม่ได้คิดว่าอะไรกังวลอะไรไม่กังวลผมว่าคือจริงๆเราก็ต้องตรวจสินค้าทุกประเภทนะฮะว่ามันได้มาตรฐานไหมโดยเฉพาะยิ่งอาหารพวกสินค้าพวกอาหารนะฮะเราก็ต้องระวังเพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพของคนใช่ไหมตอนนี้ health conscious ในประเทศไทยและทั้งโลกก็เป็นเรื่องที่สำคัญผมว่าเรื่องอย.ในการตรวจสอบคุณภาพอาหารเนี่ยผมว่ามันสำคัญที่สุดแล้วก็เรื่องเหมือนที่ผมบอกนะฮะเรื่อง power bank ไฟไหม้เงี้ยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ มันลามไปถึงชีวิตได้เรื่องเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่หลักที่เราอยากเห็นว่าต้องไม่มีก่อน อันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญก่อนอื่นนะฮะ เข้าลงเลย เราแจ้ง notice and take down ฮะคือวันนี้ที่มาทำ MOU ร่วมกันก็คือว่า เราจะแจ้งเขาเลยว่าเนี่ยคุณต้องเอาลงเลยนะเขายินนี่วันนี้เขามายืนยันว่าเขาถ้าเกิดเราเจอปุ๊บเขาจะเอาลงให้ทันที อันนี้คือสิ่งที่เราทำกันวันนี้จะได้ง่ายขึ้นฮะไม่ใช่ว่าต้องไปกว่าจะไปฟ้องกว่าจะไปดำเนินการ อันนี้เหมือนกับว่าเขาก็ยินดีที่จะร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ในการที่จะ นำลงทันทีนะครับครับผม ครับ ไม่ เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณนะครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว